อยากรู้ไหมครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าไหนที่กินไฟ หรือว่าทำให้คุณเสียเงินมากที่สุดในบ้านของคุณ อ้างอิงจากการไฟฟ้านครหลวงครับ ออกมาเป็นดังนี้ครับ อันดับที่หนึ่ง คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ค่าไฟเนี่ย สิบสามจุดห้า ถึง ยี่สิบสามจุดห้า บาทต่อชั่วโมงเลยครับ อันดับที่สอง คือเครื่องดูดฝุ่นครับ ค่าไฟ หกถึงแปด บาทต่อชั่วโมง อันดับที่สาม หม้อทอดไร้น้ำมันยอดฮิตนะครับ ค่าไฟ สามจุดห้าหนึ่ง ถึง หกจุดสี่สี่ บาทต่อชั่วโมง อันดับที่สี่ เตารีดไฟฟ้าครับ ค่าไฟประมาณ สามจุดห้า ถึง สิบ บาทต่อชั่วโมง อันดับที่ห้า เครื่องปรับอากาศติดผนังครับ ค่าไฟ สองจุดห้า ถึง หก บาทต่อชั่วโมง อันดับที่หก เครื่องซักผ้า อันดับที่เจ็ด โทรทัศน์ แอล อี ดี Backlight อันดับที่แปด ตู้เย็น สอง ประตู อันดับที่เก้า พัดลมตั้งพื้น และอันดับที่สิบ เครื่องฟอกอากาศนะครับ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะประหยัดพลังงาน เพราะมันจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์คุณด้วยนะครับ